วันนี้ครับผมจะพาไปกินอาหารตามสั่งที่อร่อยที่สุดในเขาใหญ่ บอกเลยว่าถ้ามาเขาใหญ่ไม่กินร้านนี้เหมือนมาไม่ถึง และเมนูที่เด็ดของเขากะเพราเนื้อน่องลาย หมูกรอบผัดพริกเกลือ ผัดเผ็ดหมูป่า และต้มแซ่บกระดูกอ่อนเชิญรับชมได้เลยครับ
พามาบ่อยๆนะ
แนะนำเลยจะบอกว่าอวยก็มันไม่ได้อวยอะมันอร่อยจริงเว้ย มาทุกคนตอนนี้เราสั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมนูที่ผมสั่งเนี่ยจะมี 4 เมนูจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่บอกเลยว่ากินไม่ไหว และเมนู signature ที่ถ้ามาที่นี่ไม่กินถือว่าไม่ถึงเขาใหญ่ไม่ถึงปากช่อง นั่นก็คือกะเพราเนื้อน่องลายครับผม บอกเลยว่าชิ้นเบอร์เริ่มเบอร์เทิมมันเอ็นสลับกับเนื้อนุ่มๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็หมูกรอบผัดพริกเกลือเมนูนี้เป็น recommend เหมือนกันครับ และที่ขาดไม่ได้เลย หมูป่าผัดเผ็ด บอกเลยว่าโคตรเจ้มจน และเมนูสุดท้ายผมต้มแซ่บกระดูกอ่อน บอกเลยว่าถ้าใครได้แวะมาเขาใหญ่ต้องมาลองร้านนี้ ซึ่งเมนูที่ผมสั่งมาเนี่ยคือคัดสรรมาแล้วบอกเลยว่าแน่นๆจุกๆ ใครไม่กินเผ็ดเนี่ยอาจจะต้องสั่งข้าวเยอะหน่อยนะ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ต้มแซ่บตักใส่ถ้วยก่อนแล้วกัน ดูดิดูกระดูกดิโอ้โหเน้นๆว่ะทุกคนบอกเลย ขอตักไว้ก่อนอยู่ในหม้ออาจจะร้อน
เมื่อกี้เห็นกลืนน้ำลายตาม
คือน้ำลายอ่ะตากล้องน้ำลายแตกคือที่นี่เขาน่ารักมากเลยนะเนี่ยเขาเสิร์ฟเป็นหม้อแบบหม้อน้อยๆหม้อน่ารักน่ารักปกติเราจะเห็นเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหม้อไฟอันนี้เป็นหม้อแบบเหมือนเรากินอยู่บ้านตักไว้ก่อนน่าจะร้อนสิ่งที่ทำให้ผมได้มาร้านนี้เว้ยนั่นก็คือกะเพราเนื้อน่องลายนี่มาดูดูเลยทุกคน ดูความลายของมันนั่นสิ กินกับข้าวแต่ข้าวเขาครอบมันน้อยนึงนะอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะต้องเบิ้ลเอาละ
ไม่เห็นข้าวเลย
มิดข้าว
มีแต่รอยยิ้มอ่ะ
นุ่มไม่เหนียวเอ็นเกี๊ยวกรุบกรุบรสชาติโคตรเข้มข้นโคตรดีโคตรอร่อยเป็นกะเพราเนื้อที่ผมรู้สึกว่าอร่อยมากคือรสชาติเนื้อก็เข้มข้นที่สำคัญเลยมันไม่เหนียวและมันนุ่มมากเว้ยสบและ signature ของทางร้านขอเบิ้ลกันนะอร่อยจริงมาเธอ
ยัง move on ไม่ได้เหรอ
ดูดิ เชี่ย ว้าว เชื่ออร่อยจริงผมคำล่ำลือเมนูต่อไปเป็นเมนูสายเด็กอ้วนนี่หมูกรอบผัดพริกเกลือ หมูคือแบบชิ้นตอนๆแล้วเขาก็จะแบบว่ามีกะเพราทอดกรอบไว้ข้างบนนะครับ ข้าว ช้อนมันเล็กหรือหมูใหญ่ไม่รู้นะ เลยครับ
เสียงกรอบดังถึงนี่เลย
นี่เหรอเมนูนี้เป็นเมนูเด็กอ้วนที่สมบูรณ์แบบมากๆคือรสชาติไม่ได้จัดจ้านมากนะคือมันจะมีความหอมๆเค็มๆหวานๆแล้วก็หอมๆพริกแล้วมันมีความแบบพริกไทยขึ้นจมูกนิดๆโอ้ดีตัวหมูกรอบดีมากกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันมันแบบมัน perfect จริงๆอ่ะ ดูเดดูให้ดูแบบดูความหนังฟูดิ เห็นนะ ไปเลยละกัน โหบอกก่อนว่าผมไม่ได้อวยนะเว้ยอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยแต่อันเนี้ยอร่อยจริงแต่ข้าวอาจจะให้น้อยไปนิด ไม่ <laughs> เป็นไรเราสั่งเบิ้ลนะละกันอ้วนก็ยอมอ่ะเมนูเนี้ยไปกันต่อครับผมนี่คือหมูป่าที่เขาว่ากันว่าอร่อยมากดูดิ ความเข้มข้นอ่ะ เนี่ย เขาบอกว่าพริกแกงร้านเนี้ยเด็ดจะเด็ดสักแค่ไหนลองดู โว้วเป็นผัดเผ็ดหมูป่าที่กลิ่นพริกแกงหอมมากมันจะมีความแบบขมิ้นแล้วก็พริกแกงหอมแบบหอมมากๆแล้วตัวหมูป่ามันไม่ได้เหนียวเลยเว้ยหนังมันจะแบบกรุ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 บรสชาตินี่คือบอกเลยว่าจัดจ้านถ้าใครไม่กินเผ็ดอ่ะอาจจะต้องจะบอกว่าสั่งเผ็ดน้อยเดี๋ยวมันก็ไม่อร่อยอีกอาจจะต้องกินคำเล็กๆสำหรับผมถือว่ารสชาตินี้อร่อยเลยแต่ถ้ากินไปสัก 4-5 คำบอกเลยว่าโคตรเผ็ดเผ็ดมาก
คำเล็กๆข้าวเยอะหน่อย
คำเล็กๆแต่ข้าวเยอะหน่อยแต่ถ้าคนกินรสจัดอะบอกเลยว่าโคตรชอบปกติผัดเผ็ดอะกลิ่นขมิ้นมันไม่ได้หอมขนาดเนี้ยอันนี้คือเหมือนเครื่องผัดเผ็ดเขาอะมันมีความหอม นัวขึ้นจมูกแบบเชี่ยอร่อยจริงดูเหงื่อดูเหงื่อตอนนี้ดูเหงื่อมันเป็นรสชาติที่อร่อยจริงๆว่ะคุ้มกับเงินที่เสียไปจริงๆว่ะมานี่ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับผมเราชิมน้ำก่อนไหม ดูโอ้โห ดูพริกลอย รสชาติต้มแซ่บเนี่ยหวานนำเปรี้ยวตามหวานนี่คือเตะมาเลยนะแล้วก็เปรี้ยวตามเฮ้ยถือว่าจัดจ้านดีไม่ได้เค็มมากเค็มตามมานิดๆเผ็ดเนี่ยตามมาสุดท้ายเลยทุกคน ดูดิ กระดูกแบบกระดูกจริงๆนะกระดูกอ่อนอ่ะ โอ้โหไอตัวกระดูกอ่อนเนี่ยที่เป็นเนื้อหมูเนี่ยนุ่มมากมันไม่เหนียวเว้ยเหมือนเขาตุ๋นอ่ะมันแบบนุ่มๆเลยต้มแซ่บเขาแบบว่าคือผมชอบไงมันเบสหวานแล้วเปรี้ยวเว้ยแล้วเผ็ดกับเค็มค่อยตามมาทีหลังโหเชื่อรสชาติดีมากอ่ะเหมือนเราแบบนั่งกินอยู่ที่บ้านชิลๆบรรยากาศดีๆแล้วรสชาติอาหารคือแบบโหเชื่อผมไม่ได้อวยเลยว่าแม่งอร่อยจริงว่ะคือสมแล้วแหละว่าถ้าใครมาเขาใหญ่ไม่กินร้านนี้เหมือนมาไม่ถึงเว้ย อร่อยจริงนี่อะไรหมูป่าหมูป่า
เล็งตั้งแต่ตอนวางจานแล้ว
โหกินสดเลยเหรอไม่กินข้าวเลยเหรอ
ฮะ เดี๋ยวค่อยตาม
อุ้ย
รสชาติไม่อยากตามด้วยข้าวเลยอะ
<laughs> คือเก๊กฮวยบูดต้องเข้าแล้วจังหวะนี้คือเครื่องเขาเยอะมากเว้ย
อืม
และเข้มข้นจัดๆเลยอะ
หืม อร่อยมากอะ
ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากอะร้านเนี้ย
เออ
หมูกรอบผัดพริกเกลือดูดิอุ้ย
หืม
<laughs>
หนังแบบกรอบมากเลยเนาะ
ทีเด็ดครับผม signature ที่เป็นตัวที่ทำให้ผมมาร้านนี้
อื้อหืออร่อยแล้วเอ็นคือแบบเอ็นดีมากอะ
หนึบหนึบ
อืมอร่อยมากเลยจริงๆอันดับหนึ่งของเขาใหญ่เลย เคยกินร้านอื่นนะแต่ร้านนี้คือแบบอร่อยว่ะอร่อยจริง
อร่อยจริงโอ้โหดูดิชิ้นนี้แม่งกระดูกอ่อนล้วนๆ
ๆอื้อหือเหมือนเขาตุ๋นเลยเนาะกระดูกอ่อนอะตุ๋น
ใช่ใช่ใช่เขาตุ๋นเขาไม่ได้ต้มปกติเขาต้มปกติมันต้องมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน่อยอันนี้มันแบบละลาย
อืม อืม เนี่ยดูน้ำเดียวคือตักมามีแต่เครื่องนะข้นๆอะ ไม่ใช่แบบน้ำใสๆอะ พามาบ่อยๆนะ
<laughs> ใครสนใจครับสามารถมาได้ครับผมร้าน 505 ข้าวหอมโภชนาบอกเลยว่าเด็ดโดนรสชาติจัดจ้านมากครับผมอยู่แถวปากช่องเขาใหญ่ใครมาแถวนี้แวะมาทานกันได้ผมบอกเลยว่ารับรองอร่อยจริงเอาพุงเป็นประกันเลยรับรองว่าอร่อยจริงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็แชร์กันไปใครแวะผ่านมาแถวนี้ก็แชร์กันไปแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแท็กพ่อแท็กแม่พากันมากินแล้วกันสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวไปก่อนครับผมขอตัวไปจัดการก่อนผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของแถวนี้เลยแนะนำเลยจะบอกว่าอวยก็มันไม่ได้อวยอะมันอร่อยจริงเว้ยจริงจากใจเลย